วันนี้ผมมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มาทำรายการสถานีประชาชนสัญจร ประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานี่แหละนะฮะแต่ว่าจะทำยังไงให้เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของขยะ มีกิจกรรมต่างๆก่อนหน้านี้นะฮะปัญหาขยะก็ตามมา ซึ่งพอพูดถึงเขาใหญ่เนี่ยก็ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ สัตว์ป่านะที่ว่าเขาอยู่ ในพื้นที่ป่า แล้วต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยสัตว์ป่าอย่างเช่นช้างนะก็จะลงมานะหากิน แล้วด้วยชุมชนที่หนาแน่นมากยิ่งขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ผุดขึ้นมาที่พักโฮมสเตย์นะพูลวิลล่าอะไรต่างๆแบบนี้นะจะทำยังไงให้ยั่งยืนต่อไป นะครับก็มีทางออกนะฮะได้คุยกับหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับว่าเรื่องของขยะเนี่ยมีการจัดการได้ อย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าก็มีประเด็นนะครับว่าจะทำไงให้ยั่งยืนเนี่ย นะก็ต้องช่วยกันฮะนักท่องเที่ยวทั้งหลาย เวลา มาท่องเที่ยวแล้วนะครับเป็นไปได้ขยะที่นำมาก็ต้องนำกลับไป ส่วนการจัดการในพื้นที่อย่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะต้องยอมรับว่าช่วงอากาศเย็นเนี่ยคนเที่ยวแบบเยอะมากนะฮะดังนั้นจุดที่มีการ ให้ทิ้งขยะเนี่ยบางทีมันก็ล้นฮะ ทีนี้พอมันล้นแล้วเนี่ยนะครับขยะที่อยู่ตามริมทางพวกสัตว์ป่ามันก็ไปกินนะครับพอไปกินเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่ท้องมัน นะสะสมไปเรื่อยๆสุดท้ายครับก็ต้องตายอย่างทุกข์ทรมานนะพวกกวางพวกอะไรเงี้ยผมเคยเห็นกับตาเลยบางทีแบบอยู่ริมทางเนี่ย แล้วก็เนี่ยล่าสุดได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่นะ ว่าช้างก็กินเหมือนกันแต่ช้างเขามีวิธีการทำยังไงของเขาเนี่ยเพื่อให้เขา ไม่มีอาการหนักเหมือนแบบพวกสัตว์ ตัวเล็กตัวน้อยอย่างพวกกวางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นก็มีมาตรการต่างๆครับอย่าให้อาหารลิงนะขับรถด้วยความเร็วต่ำๆอะไรแบบนี้นะครับทำตามกฎของอุทยานนะรับรองว่าคือทุกอย่างก็การท่องเที่ยว ได้อย่างสนุกคนอยู่ได้สัตว์ป่าก็อยู่ได้นะครับ